สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ ผมมีพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่หลวงปู่โตพรหมรังสี ได้สร้าง และทันหลวงปู่โตนะครับมาให้ชมกัน อยู่ในกรอบนี้นะครับ อันนี้จากในกรอบนะครับ ด้านหลังทึบนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ นี่ครับ องค์พระจะเป็นเนื้อขาวนะครับ ขาวนวลเดี๋ยวผมเอาออกมาจาก กรอบเลยดีกว่านะครับ องค์พระจะเป็นขาวนวลนะครับ ซึ่งพระหลวงปู่โต เนื้อสีขาวนี่ค่อนข้างจะหาพบยากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาจากรูปทรงนะครับ และเนื้อหานะครับ ที่เขาบอกว่า พระสมเด็จวัดระฆัง อันดับแรก ต้องดูพิมพ์ทรง ถ้าดูพิมพ์ทรงนะครับ องค์นี้ก็มาเลยนะครับพิมพ์ทรง องค์พระจะสวยงามมากนะครับ ไล่ตั้งแต่เกศเลยนะครับ เกศจะคมนะครับ น่าจะเป็นรูปร่างเหมือน ลีลีนะครับ มันเข้าหลามตัดแต่ไม่เข้าหลามตัดนะครับเพราะข้างบนจะใหญ่กว่าด้านล่างนะครับ มีความ ลึกพอประมาณนะครับไม่ตื้น เขินแล้วก็ไม่ลึกจนเกินไปนะครับ พิมพ์ได้สัดส่วนมากนะครับพระองค์นี้ ฝีมือทางด้านช่างนะครับ พระแท้นะครับต้องดู ภาพรวมนะครับ รูปทรง ใบหน้าแขนนะครับ ฐาน ทั้ง3ชั้นนะครับ พระองค์นี้จะเป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวค่อนข้างจะสวยงามนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ หลังจะเป็นแบบหลังพุนนะครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังแท้สมเด็จโตสร้างต้องแบบนี้นะครับ ที่ทันยุค ท่านสร้างนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ครับสนใจติดต่อมานะครับเบอร์นะครับ เน้นโทรนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ